สวัสดีครับน้องๆวันนี้ก็พบกับพี่นันนะครับกับเชาว์แนวใหม่น้องๆเฉพาะกิจฉุกเฉินต้องรีบเฉลยนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้น้องจะสอบกันแล้วมาเริ่มมาเลยนะครับอันนี้จะเป็นข้อสอบจริงในปี หกหก นะครับซึ่งพี่ขอตั้งชื่อว่ามันคือซึมเศร้าสุดงงครับในตำนานของเรานะครับก็น้องๆก็จำช่วยกันจำออกมานะโอเคก็ได้นี้ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับอาอาจจะไม่ได้เหมือนข้อสอบจริงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ใกล้เคียงอยู่แหละพี่ว่าใกล้เคียงค่อนข้างเยอะนะโอเคอ่ะมาเราเรามาตีความกันดีกว่าครับลักษณะของโจทย์แบบนี้เนี่ยจะเป็นแนวตีความน้องๆอ่ารูปแบบของมันก็คือมันจะเว้นวรรคมั่วน้องๆเพื่อให้น้องอ่านแล้วงงอ่ะน้องๆลองลองอ่านดูแล้วกันอ่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาจากการสำรวจของคนที่เป็นซึมเศร้าอ่าเป็นโรคซึมเศร้านะครับมีความเสี่ยงที่จะฆ่าตัวตายอ่ะฮะเพราะว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นโรคซึมเศร้าและมีความเสี่ยงฆ่าตัวตายนะเริ่มงงแล้วสองในสามของคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จเป็นโรคซึมเศร้าครับมี สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีความเสี่ยงฆ่าตัวตายไม่เป็นโรคซึมเศร้า จากการอ่านสำรวจพบว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามีทั้งหมดสองร้อยคนไหนใครใครอ่านอ่านเป็นเกินสิบรอบไหนยอมยอมรับมายกมือมา <laughs> พี่ก็อ่านอ่านแบบหลายรอบเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะอันที่หนึ่งครับมีจำนวนคนที่เข้าร่วมสำรวจครั้งนี้กี่คนนะครับอันที่สองครับจากคนที่มีความเสี่ยงฆ่าตัวตายจะมีคนที่ฆ่าตัวตายไม่สำเร็จและไม่เป็นโรคซึมเศร้ากี่คนครับโอเคจากการสำรวจข้อมูลข้อใดต่อมีสำรวจสรุปถูกต้องโอ้แค่ช้อยก็ไม่มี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 คนที่เป็นโรคซึมเศร้าไม่มีคนที่ฆ่าตัวตายโอ้งงครับมาเรามาเริ่มแกะประเด็นกันทีละประเด็นกันดีกว่าน้องๆมานี่ครับเปิดมาหน้านี้ นะค่อยๆแกะครับ แน่นอนว่าเขาบอกว่าจากการสำรวจนะครับโอเคคนที่เป็นโรคซึมเศร้าครับแล้วก็มีความเสี่ยงฆ่าตัวตายอ่ะน้องๆก็คือเหมือนกับเรื่องเซตนะครับ ซึมเศร้าโอเคพี่ให้วงแรกเป็นโรคซึมเศร้านะครับ พี่เขียนง่ายๆว่าซึมแล้วกันนะครับส่วนอีกอันนึงก็คือมีความเสี่ยงแล้วกันนะเสี่ยงฆ่าตัวตายเขียนสั้นๆว่าเสี่ยงแล้วกันนะแล้วมันก็จะต้องมีส่วนที่มันทับกันใช่ไหมก็คือเสี่ยงด้วยแล้วก็ซึมด้วยเพราะว่ามันใช้คำว่าหรือนั่นเองนะครับมาแน่นอนว่าพวกนี้เนี่ยมันจะบอกใบ้ข้อมูลเรามาทีละประโยคน้องๆแต่ว่ามันจะเว้นวรรคมั่วเพื่อให้น้องอ่านแล้วงงโอเคพี่อ่านยังงงเลยเนี่ยอ่ะพบว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามีความเสี่ยงฆ่าตัวตายอ้าวพักไว้ก่อนน่าจะแบ่งแค่นี้น้องๆโอเคถ้าเราอ่านเกินเราก็จะงงเลยนะครับประมาณนั้นอือฮึ โอเคอ่ะขอเริ่มหลอดแรกครับหลอดแรกก็คือหลอดคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเลยครับ โรคซึมเศร้าโอเคพี่ให้เลยโรคซึมเศร้าเนี่ยมีมีเท่ากับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่าเป็นหลอดเลยครับหนึ่งหลอด หลอดนี้ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่าสี่สิบอ่ะเราก็แบ่งมาสี่สิบครับ จากตรงนี้แล้วกันสี่สิบน่าจะอยู่ราวๆประมาณนี้โอเค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับตัวนี้คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแสดงว่าไอ้ตรงนี้ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแสดงว่าอันนี้คือคนที่เป็นซึมเศร้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่ามีความเสี่ยงฆ่าตัวตายน้องๆอ่ะเราก็ยกมาครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ยกออกมาครับ ก็จะเข้าสู่หลอดที่สองนะครับหลอดที่สองก็คือเสี่ยงฆ่าตัวตายนั่นเองครับ อ่าแบ่งเป็นหลอดๆนี้จะไม่งงนะเสี่ยงฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตาย เป็นหลอดที่สองนะครับอ่ะหลอดนี้ โอเคนั่นหมายความว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยก็จะมาอยู่ในหลอดที่สองแต่แน่นอนว่าหลอดที่สองมันคงไม่ได้มีความเสี่ยงฆ่าตัวตายจากซึมเศร้าอย่างเดียวหรอกมันจะต้องต่อมีอีกหลอดเออมันจะต้องต่อไปอีกครับก็คือทั้งหลอดเนี่ยมันจะต้องมีอื่นๆอีกใช่ไหม ก็คือฆ่าตัวตายเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายจากสาเหตุอื่นที่ไม่ใช่ซึมเศร้าสีดำก็คือเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายที่เกิดจากซึมเศร้าอ่ะหลอดนี้เพราะนั้นไอ้หลอดเสี่ยงฆ่าตัวตายตรงนี้ก็คือเต็มเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือตรงนี้นะ มันก็คือเต็มเต็มนะเนี่ยอันนี้คือร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ใช่ไหมค่อยๆแกะไปครับ ต่อไปครับ สองในสามของคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะอันนี้ก็คือให้ข้อมูลอีกประโยคหนึ่งไม่งงเลย สองในสามของคนที่ฆ่าตัวตายครับ อ่ะฮะเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะหมดแค่นี้นะนั่นหมายความว่าเราต้องมีหลอดที่สามวะน้องๆหลอดที่สามก็คือฆ่าตัวตายสำเร็จครับ ฆ่าตัวตาย สำเร็จ อ่าคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จนั้นก็อ่าไปจัดไปอีกหลอดนึง โอเคหลอดนี้ก็คือแบ่งเป็นสามส่วนนะครับอ่ะหนึ่ง สอง สาม สามส่วนสองในสามที่ฆ่าตัวตายสำเร็จเป็นซึมเศร้าอ่ะวนตึบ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 สองในสามนะครับสองในสามตัวนี้ก็คือเป็นซึมเศร้าครับ อ่าเป็นซึมเศร้าอันนี้คือฆ่าตัวตายสำเร็จนะแล้วส่วนหนึ่งในสามตัวนี้ก็คือไม่เป็นซึมเศร้าครับเป็นอันอื่น หนึ่งในสามเนี่ยก็คือเป็นก็คือฆ่าตัวตายสำเร็จแต่ว่าจากที่แบบไม่ไม่ได้เป็นซึมเศร้า ไม่เป็นซึมเศร้าอ่าโอเค แค่นี้ก็งงแล้วเนี่ยอะไรเนี่ย ต่อไปครับ เขาบอกว่า มี สิบเปอร์เซ็นต์ ครับของคนที่เสี่ยงฆ่าตัวอ่ะเสี่ยงฆ่าตัวตายคือหลอดสองน้องๆอ่าโอเค สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เสี่ยงฆ่าตัวตายไม่เป็นโรคซึมเศร้าฮะแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องมี สิบเปอร์เซ็นต์ น้องๆแสดงว่าหลอดพี่ต่อมายาวเกินจริง อ่ะลบนิดลบลบลบนิดโอเคนั่นหมายความว่าไอ้หลอดที่ต่อมาตรงนี้ครับ จริงๆมันมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เองน้องๆเนี่ยจากข้อมูลตรงเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มีความเสี่ยงฆ่าตัวตายความเสี่ยงฆ่าตัวตายคือทั้งหลอดถูกไหมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่เป็นโรคซึมเศร้าแสดงว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้คือไม่ซึมเศร้าครับ ไม่เป็นโรคซึมเศร้าอ่า ดังนั้นคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่ะน้องๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้จะเป็นโรคซึมเศร้าครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ อ่าเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายนั้นก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่แม่งเป็นโรคซึมเศร้างงไหมไม่งงนะก้อนนี้กับก้อนนี้คือก้อนเดียวกันนะครับแต่ว่าพูดในบริบทคนละอันกันอ่ะฮะมันคืออันเดียวกันโอเคแล้วหมดยังข้อมูลเขาบอกว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าทั้งหมดสองร้อยอ่ะจากพอร์ตมา เริ่มเลยแล้วกันน้องๆ เขาบอกว่าคนที่เป็นซึมเศร้าทั้งหมดครับมีทั้งหมดสองร้อยคนอ่าสองร้อยคน เราก็จัดเลยครับสี่สิบคน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยคือเท่าไหร่คิดครับ ก็คือสี่สิบส่วนร้อยนะของสองร้อยคนอ่ะจัดไปครับ ก็คิดออกมามันจะได้เป็นร้อยตัดเอ่อศูนย์ตัดศูนย์จุดๆเหลือสี่สิบคูณสองได้แปดสิบคนครับ ตัวนี้น้องตามทันนะโอเคแสดงว่าตัวนี้มีแปดสิบคนน้องๆไอ้สี่สิบตัวนี้มันคือแปดสิบคนครับ แปดสิบ คน ถ้าตรงนี้ แปดสิบ คน ตรงนี้ก็ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ คนถูกไหม โอเคอ่ะเอาแค่นี้ก่อนหลอดแรกหลอดแรกตีความหมายของหลอดแรกก่อนหลอดแรกหมายความว่าคนที่เป็นโรคซึมเศร้าฟังดีๆนะคนที่เป็นโรคซึมเศร้ามี แปดสิบ คนที่มีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตาย มี หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกันนะแต่ว่าไอ้ตรงนี้ก็คือไม่ได้ไม่ไม่เสี่ยงฆ่าตัวตายครับก็คือไม่ได้เสี่ยงก็คือเป็นคนปกติซึมเศร้านะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะฆ่าตัวตายส่วนมันจะมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดสิบ คนแสดงว่า แปดสิบ คนตัวนี้มันก็คือบ้องที่สองครับน้องๆใช่มันคือเอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของของก๊อกที่สองหรือของหลอดที่สองเนี่ยมี แปดสิบ คนครับ อ่ะเพราะนั้นมันก็เกิดความสงสัยแล้วเฮ้ยแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ คือเท่าไหร่อ่ะ โอเคน้องๆตามให้ดีนะอ่ะก็คือคนที่เป็นโรคซึมเศร้าใช่ไหมครับแล้วมีความเสี่ยงฆ่าตัวตายเนี่ยมีทั้งหมด แปดสิบ คนนะเอาแค่นี้ก่อนมีทั้งหมด แปดสิบ คนแสดงว่าจำนวน แปดสิบ คนตัวนี้เนี่ยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดที่สองนะครับ อ่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดที่สองเพราะนั้นเราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ง่ายๆครับก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลอดที่สองใช่ไหมครับก็คือมีคน แปดสิบ คน ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเราอยากรู้ไงว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือเท่าไหร่ ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเท่ามีกี่คนก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เลย อ่ะแปดสิบคูณด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หารด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์มันตัดเปอร์เซ็นต์เองนะไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับเปอร์เซ็นต์ตัดเปอร์เซ็นต์โชะโชะ ศูนย์ตัดศูนย์โอเคมันจะเหลือเท่ากับแปดสิบหารด้วยเก้าครับซึ่งตัวนี้พี่กดขึ้นเลขมาแล้วมันคือ แปดจุดแปด น้องๆโอเคก็ตีประมาณเก้าคนนะตามหลักมันควรจะปัดลงใช่ป่ะเออแต่พี่ไปดู choice แล้วปัดลงแม่งไม่ไม่เจอ choice ว่ะโอเคก็ปัดขึ้นครับก็ประมาณเก้าคน ใช่เก้าคนแสดงว่าไอ้ สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เนี่ย มันคือเก้าคนน้องๆนั่นหมายความว่า ฟังฟังดีๆนะโอเคนั่นหมายความว่ากลุ่มคนที่เสี่ยงฆ่าตัวตายเนี่ยมีทั้งหมดแปดสิบบวกอีกเก้าคนน้องๆมีแปดสิบเก้าคน โอเคนะอ่ะกลับมาที่เซตของเรา เซตของเรานั่นหมายความว่า กลุ่มคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็มีความเสี่ยงฆ่าตัวตายตรงนี้มีทั้งหมดกี่คนใช่ไหมเหมือนกับมันจะถามข้อแรกนะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเราหาตัวที่มัน intersect กันก่อน intersect กันก็คือมีแปดสิบคนน้องใส่แม่งเลยครับตรงนี้แปดสิบคน ใช่ตัวนี้ก็คือต้องหนึ่งร้อยยี่สิบถูกไหม คนที่เป็นซึมเศร้าอย่างเดียวเราไม่ได้เสี่ยงฆ่าตัวตายก็คือมีหนึ่งร้อยยี่สิบรวมกันทั้งก้อนนี้ก็คือซึมเศร้าสองร้อยคนโอเคนะแล้วก็คนที่มีความเสี่ยงฆ่าตัวตายแต่ไม่เป็นซึมเศร้าก็อีกเก้าคนครับ อ่ารวมเบ็ดเสร็จแล้วมันจะได้สองร้อยเก้าใช่ไหม ได้แล้วครับข้อแรกพี่ว่าน่าจะตอบข้อแรกได้แล้วน้องๆตามทันนะเพราะนั้นจำนวนผู้ที่เข้าร่วมการทดสำรวจตรงนี้มีทั้งหมดกี่คนครับก็คือตอบเป็น สองร้อยเก้าคนนะครับก็คือสองร้อยบวกอีกเก้าครับ ตอบข้อสามนะครับโอเคต่อครับผม ต่อไปข้อสองครับจากกลุ่มที่มีความเสี่ยงฆ่าตัวตายคือหลอดสองน้องๆ หลอดที่สองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลอดสองนะเขาบอกว่าจะมีคนที่ฆ่าตัวตายไม่สำเร็จและไม่เป็นโรคซึมเศร้ากี่คนโอเค ถ้ามีความเสี่ยงจากการฆ่าตัวตายสำเร็จทั้งหมดหกคนอันนี้คือหลอดสามนะครับ อืมไงวะแล้วมันจะเชื่อมมันยังไงวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอดูหลอดสามก่อนหลอดสามก็คือเขาบอกว่าฆ่าตัวตายสำเร็จมีหกคนใช่ไหมกลับมาหลอดสามนิดนึงน้องๆหลอดสามของเราอ่ะตัวนี้คือหลอดสามของเราเขาบอกฆ่าตัวตายสำเร็จก็คือมีหกคนใช่ไหม นั่นหมายความว่าถ้าเทียบอัตราส่วนแล้วครับในหกคนเนี่ยก็คือจะมีคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จที่เป็นซึมเศร้าเนี่ยซึมเศร้านะ ซึมเศร้าเนี่ยก็คือสองส่วนสามคูณหกใช่ไหมครับก็เท่ากับสี่คน ตามทันนะ หรือว่าถ้าเป็นไม่ซึมเศร้าเนี่ยไม่ได้เป็นซึมเศร้า ไม่ได้เป็นซึมเศร้าอย่างเงี้ยครับก็คือจะเท่ากับหนึ่งส่วนสามคูณกับหก ก็จะได้เท่ากับสองคนโอเคอ่ะก็ได้แล้วนะเพราะนั้นอัตราส่วนจริงๆก็คือประมาณนี้ครับเพราะนั้นคนที่ฆ่าตัวตายสำเร็จเนี่ยก็คือจะมีทั้งหมดสี่คนที่เป็นซึมเศร้าแล้วก็มีสองคนไม่เป็นซึมเศร้าโอเค ดังนั้นอ่าพี่ว่าพี่รู้แล้วว่าแม่งเชื่อมยังไงโอเครู้แล้วครับคนที่อ่าเอาง่ายๆโอเคโอเคน้องๆน้องๆน้องน้องน้องดูกลับไปดูหลอดสองหลอดสองเนี่ยคนที่ไม่เป็นซึมเศร้าใช่ไหมครับ ไม่ซึมเศร้าไม่ไม่ซึมเศร้านะไม่ซึมแต่ว่ามีความเสี่ยงครับมีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายเสี่ยงในการฆ่าตัวตาย แต่ว่าจะตายหรือไม่ตายเนี่ยไม่รู้ใช่ไหมเสี่ยงกับฆ่าฆ่าตัวตายมีทั้งหมดเก้าคนครับแต่ว่าฆ่าตัวตายสำเร็จไปกี่คนครับ สองคนครับแสดงว่าคนที่ฆ่าตัวตายไม่สำเร็จมีกี่คนครับ ต้องเจ็ดคนสิครับถูกไหมเพราะว่ารวมกันต้องได้เก้าคนครับตามทันไหมตามทันไหมโอเคนะเพราะนั้นคนที่เป็นซึมเศร้า นะครับคนไม่ใช่ คนที่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านะครับแล้วมีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายเนี่ยมีทั้งหมดเก้าคนเอาง่ายก่อนนะ คนที่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้ามีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายมีทั้งหมดเก้าคนนะฮะข้อมูลเขาบอกว่ามีคนฆ่าตัวตายหกคนดังนั้นในหกคนตัวนี้จะโดนแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือตายในก๊กที่แม่งซึมเศร้าอ่ะก็คือสี่คนอ่ะ สี่คนจากหกคนอ่ะมันตายฆ่าตัวตายจริงแต่ว่ามันเป็นโรคซึมเศร้าแล้วอีกสองคนเนี่ยก็คือมันตายจริงแต่ว่ามันไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าดังนั้นไอ้เก้าคนตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่ามันมีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายถูกไหมครับแน่นอนว่าไอ้พวกนี้มันก็จะต้องมีตัวที่ฆ่าตัวตายสำเร็จกับฆ่าตัวตายไม่สำเร็จแต่ว่ามันฆ่าตัวตายสำเร็จไปกี่คนสองคนไงครับเพราะฉะนั้นที่เหลือมันก็เลยเอาเก้าลบเอ่อเก้าลบสองเท่ากับเจ็ดแสดงว่าคนที่ฆ่าตัวตายไม่สำเร็จนะครับแต่ว่าอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายแล้วก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้าด้วย นะครับก็เลยเป็นเก้าลบสองก็เท่ากับเจ็ดคนครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบเจ็ดคนนะครับน้องๆโอเคถูกไหมจะมีคนที่ฆ่าตัวตายไม่สำเร็จนะฮะและก็ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้ากี่คนตอบเจ็ดคนครับ ต่อไปครับจากการสรุปข้อมูล ข้อใดสรุปถูกต้องครับไม่มีคนที่เป็นซึมเศร้าฮะอะไรวะ ไม่มีคนโอ้โหทำไมมันต้องเอาไม่มีอ่ะ โอเคน้องๆถ้าเจออย่างเงี้ยน้องเอาคำว่าไม่มีออกไปก่อนนะครับเอาเอาไอ้พวกเนี้ยออกไปก่อนแม่งงงว่ะโอเคอ่ะเรามาเรามาตีความตรงนี้ก่อนโอเค อ่ะคนที่เป็นโรคซึมเศร้าและฆ่าตัวตายสำเร็จน้องว่ามีหรือไม่มี ถ้ามีก็คือข้อนี้แม่งไม่ใช่ถ้าไม่มีเออข้อนี้ถูกเพราะว่ามันบอกข้างหน้าว่าไม่มีโอเคนะอ่ะมีไหมคนที่เป็นซึมเศร้าและฆ่าตัวตายสำเร็จอ่ะเรามาดูตรงนี้ คนที่เป็นซึมเศร้าแล้วต้องฆ่าตัวตายสำเร็จด้วยนะ ซึมเศร้าต้องเป็นซึมเศร้านะฆ่าตัวตายมีไหมนี่ไงครับมีครับนี่ไงบ้องนี้เลยเนี่ย มีครับแล้วข้อนี้มันบอกว่าไง มันบอกว่าไม่มีใช่ไหมข้อหนึ่งมันบอกว่าไม่มี โกหก ไม่ใช่ครับ ต่อไปคนที่ฆ่าตัวตายครับคนที่ฆ่าตัวตายแต่ไม่เป็นโรคซึมเศร้ามีไหมฆ่าตัวตายเอ่อฆ่าตัวตายสำเร็จแต่ไม่เป็นโรคซึมเศร้ามีครับนี่ไง มันคือบ้องนี้ไง คนที่ฆ่าตัวตายครับนี่ฆ่าตัวตายแต่ไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านะแต่ว่าไม่ฆ่าตัวตาย มีครับเพราะนั้นมันบอกว่าไม่มี ก็ผิดดีครับมันมีไงเราไปบอกไม่มีได้ไง คนที่ไม่เป็นโรคซึมเศร้าและไม่เสี่ยงฆ่าตัวตาย ไม่ซึมเศร้าแล้วก็ไม่เสี่ยงฆ่าตัวตาย อะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว คนที่ไม่เป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะ ไม่ซึมเศร้าไม่ซึมเศร้าก็ต้องอยู่ข้างบนป่ะไม่ซึมเศร้า แล้วก็ไม่เสี่ยงฆ่าตัวตาย อันนี้ฮะอันนี้ไม่มีว่ะน้องๆเออไม่มีเพราะว่าเรามีแค่คนที่เป็นอ่าคนที่ไม่เป็นซึมเศร้าแล้วมีความเสี่ยงส่วนคนที่ไม่เป็นซึมเศร้าแล้วไม่เสี่ยงอันนี้ไม่รู้ว่ะข้อมูลไม่มี อาคิดตามนะถูกไหม คนที่ไม่อ่าคนที่ไม่คนที่ไม่ได้เป็นซึมเศร้านะครับไม่ซึมแล้วพี่เขียนว่าไม่ซึมไม่ซึมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือไม่ซึมแล้วแม่งแล้วมันมีความเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายซึ่งมันก็คืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือไม่ซึมแต่ว่าไม่ฆ่าตัวตายตัวนี้เราไม่รู้ครับก็คือไม่มีเฮ้ยข้อนี้มีสิทธิ์ถูกนะเนี่ย ถูกแบบงงๆ <laughs> เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนะไอ้ข้อสามเรามาแก๊กมาแก๊กข้อข้อสี่ก่อนข้อสี่เขาบอกว่าคนที่เป็นซึมเศร้าครับหานะคนที่เป็นซึมเศร้าแต่ไม่เสี่ยงฆ่าตัวตาย มีดิตัวนี้ไงเนี่ยซึมเศร้าเนี่ยอันนี้คือคนที่เป็นซึมเศร้านะครับแต่ว่าไม่ได้เสี่ยงฆ่าตัวตายนี่ไงใช่มีต้องหนึ่งร้อยยี่สิบคน มีแล้วเธอจะมาบอกว่าไม่มีได้ยังไงเนี่ยมันบอกว่าไม่มีแต่มันมีครับผิดครับ ต่อไปครับผู้ที่ถูกสำรวจ ที่เสี่ยงฆ่าตัวตายอะไรวะ ผู้ที่ถูกสำรวจที่มีความเสี่ยงโอ้โห อันนี้มีเต็มๆเลยอ่ะสำรวจที่เสี่ยงฆ่าตัวตายเนี่ยกี่คนเนี่ยแปดสิบเก้าคนเนี่ยไอ้พวกนี้คือเสี่ยงฆ่าตัวตายเนี่ย มีดิครับแล้วมันบอกไม่มีได้ยังไงเนี่ยมีเต็มเลยเนี่ย ครับเพราะนั้นถูกที่ถูกก็คือข้อสามครับ เพราะว่าที่เหลือไม่ถูกนะอ่ะน้องๆว่ายากไหมพี่ว่าแม่งยากอยู่นะโอเคนะถ้าเจอข้อสอบจริงเจอแบบนี้แนะนำประเมินเวลาดีๆแล้วกันครับว่าน้องจะทำไหมมันจะดูดเวลาค่อนข้างเยอะนะโอเคนั่นก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามันมีพวกแนวตีโจทย์อะไรใหม่ๆเดี๋ยวพี่ค่อยเอามาลงคลิปเพิ่มแล้วกันนะประมาณนี้โอเคอ่ะแล้วก็น้องๆครับที่เอ่อที่จะลงไอตัวคอร์สความถนัดแพทย์ของพี่ตอนนี้ไม่ยังทันนะวันเหลือถึงแม้ว่ามันจะเป็นวันสุดท้ายก็คืออย่างน้อยก็คือไปดูโจทย์ก็ดีอันนี้คือตัวอย่างโจทย์ใช่ไหมเพราะว่าแน่นอนว่าโจทย์ของพี่เนี่ยอัปเดตจากตัวข้อสอบแบบล่าสุดใช่ไหมแต่ว่ามันจะไม่ได้เหมือนเปนะพี่จะปรับแนวโทนนะครับมิติสัมพันธ์ออกน้อยแล้วนะครับแต่ว่าถ้ามันออกแม่งก็ออกยากเลยอย่างเช่นเนี่ยข้อสิบน้องทำได้ปะพวกนี้คืออยู่ในตัวนี้นะน้องๆโอเคถ้าใครสนใจก็ไปสั่งได้นะเห็นปะมันจะมีความยากนะมันจะไม่เหมือน mock ที่น้องสอบไป mock ที่น้องสอบไปก็ก็ยากระดับหนึ่งอะแต่นี้ก็จะมีความยากเหมือนกันอ่ะข้อยี่สิบเนี่ยคือข้อสอบจริงนะครับอือฮึในปีที่แล้วประมาณนี้อ่ะแล้วก็อ่าจริยธรรมพี่ก็แบบว่าอัปเดตใหม่เห็นป่ะน้องๆคือมันจะกำกวมกว่าน้องๆลองดูอะ ตัว choice อะมันจะเลือกยากมันจะตัดสินใจยากกว่าไม่เหมือนกับ mock ที่น้องแบบจำลองไปอันนั้นคือน้องมองปุ๊บน้องตอบได้เนี่ยอย่างเช่นข้อสามห้า อ่าบ้านเจอหนูเงี้ยเออเราจะทำไงแล้วก็เนี่ยสมัยนี้ชอบมีโฆษณาเครื่องดื่มชูกำลังสอบติดหมอเงี้ยเออแล้วยังไงดีเอา choice ไหนดีอ่ะน้องๆลองดูก็ได้นะครับอันนี้พี่เอาตัวอย่างมาให้หกข้อจากห้าสิบห้าข้อนะในคอร์สเนี่ยมันมีห้าสิบห้าข้อนะครับอันนี้อ่ะแล้วก็พวกเคสผู้ป่วยที่แบบ ไอ ซี ยู อะไรเงี้ยเออดึงได้หรือไม่ดึงได้เงี้ยอ่ะพี่อธิบายแล้วในคอร์สนะครับนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็คือนักศึกษาแพทย์หญิงเนี่ยเออสรุปก็คือมันเปิดเผยได้ไหมความลับผู้ป่วยเนี่ยทำได้หรือไม่ทำทำไม่ได้ ถ้าเราจะเอาไป round case อะไรเงี้ยอ่ะพี่อธิบายแล้วนะกรณีไหนทำได้กรณีไหนทำไม่ได้นะครับ อยู่ในคอร์สโอเค น้องๆก็คือไปดูได้สังเกตดูว่า choice เนี่ยมันจะยากขึ้นนะครับเนี่ยปัจจุบันว่าทำไมข้อสอบมันไม่ค่อยเกี่ยวกับความทักษะทางด้านการแพทย์ประมาณนี้เออเป็นเพราะอะไรครับ <laughs> แล้วก็บ่อยครั้งที่เล่นเกมมือถืออยู่ดีๆ มักจะมีโฆษณานะครับมาขัดจังหวะ แต่ที่ช่วงหงุดหงิดไปมากกว่านั้นคือ โฆษณาเกมมือถือจะชอบเล่นแบบโง่ๆอะไรประมาณเนี้ยอ่ะประมาณนั้นสนใจก็ไปทักได้นะครับ โอเคมีหลายเวอร์ชันน้องๆชอบเวอร์ชันไหนก็เลือกเอานะครับ เนื่องจากวันสุดท้ายแล้วอ่ะพี่ว่าลง สอง อันอาจจะทันมั้งไม่รู้ถ้าน้องแบบต้องการแค่โจทย์อ่ะมันก็ทันอยู่นะครับ แต่ว่าเรียนเนี่ยอาจจะต้องกอไวๆมากใช่ตัวที่แนะนำจริงๆไอพี่แนะนำไอ้ตัวนี้น้องๆ Update น้องๆจริงๆ ก็คือได้ได้โจทย์ก็ยังดีเห็นไหมน้องๆก็ยังคงทักไลน์มาขอจำลองสอบเรื่อยๆนะเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วโอเคอ่ะก็ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ก็คือแนะนำหรือว่าน้องชอบเอ่อเวอร์ชันไหนก็เอาไปนะครับ อย่างน้อยก็คือได้โจทย์ไปทำก็ยังดีนะ ประมาณนั้นดูผ่านตา แล้วก็ข้อไหนไม่ได้ก็ค่อยดูเฉลยก็ได้ในในคลิปเฉลยละเอียดนะครับ เอาละประมาณนี้จบเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเจอกันในโอกาสต่อไป